เกมเนี้ยผมจะบอกคอนเซปต์ง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบอ่าเราจะรวมแก๊งมาย่างบาร์บีคิวกันทำกิจกรรมอะไรเงี้ยหลังสวนหลังบ้านพี่ประมาณนั้นเข้าใจปะ
อ่าฮะ
แต่ต้องระวังตำรวจนะพี่นะไฟแบ็กมันเอานี่มาด้วยของดี
อะไร มามามาจอยเกมนะผมจะไปละอ่ะโอเคมาแล้ว
มึงเป็นหมอ ไอ้เหี้ยเพิ่งเลิกงานมาลืมถอดชุด
<laughs>
เราเราจะทำกิจกรรมกันพี่วันนี้เราจะทำกิจกรรมแบบเขาเรียกว่าสัมพันธ์
มาทำไมตี
สัมพันธ์เพศสัมพันธ์
มันทำไม มันทำไมติด
ไม่ใช่แล้วอันนั้นน่ะ ไม่สัมพันธ์นั้นแปลกๆแล้ว
วันนี้เราทำกิจกรรมแบบไอ้สัมพันธ์ทำไมตีกันแบบ
เพื่อสัมพันธ์
เหมือนเราไปนัดกันมาอยู่รวมกันพี่เข้าใจปะเราก็ปิ้งเนื้อปิ้งอะไรกินกันแล้วก็เตะบอลเห็นป่ะมีหมามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปิ้งหมา
ใจเย็นเด้อ
ชื่อไอ้ตัวแม่งจะเล่นไม้อย่างเงี้ยไอ้เนี่ย
เนี่ยมีเบียร์ด้วยอุ้ยลังหนึ่งเย็ดแบ็คมันชอบอยู่แล้วไงผมก็เลยคิดว่าเกมนี้น่าจะเหมาะมัน
ใจเย็นมันไม่ใช่เบียร์มัน คือน้ำส้มมันคือน้ำส้ม
น้ำส้มเหี้ยอะไรตามึงจ้องอยู่ตลอด
ชอบ
น้ำส้มน้ำส้มสายชู
กดกด ready กด ready กันหน่อย
ใจยากอกูก่อน
ไม่ผมยังไม่กดไงก็ให้เขากดรอไปก่อนคืออะไรเรื่องอะไร
save โอเค
อ่ะอะไรถามอะไรถาม
เรียบร้อยกูจอย
ถามมาหนึ่งประเด็น
โอ้ยกูเดือดกับการรอพี่ไอ้วะ เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เจ๊ใหญ่วะเจ๊ใหญ่
โคตรอ้วน
โอ้ยเหี้ย
ใจใหญ่ บิ๊กมัม
เจ๊ใหญ่อะ
บิ๊กบอม
เราต้องเริ่มกิจกรรมกันพี่กิจกรรมเราในสวนหลังบ้านเราจะทำอะไรกัน
บทสุนำแห่งความสำเร็จผมกำลังศึกษาอยู่
เขาบอกให้เราทำอะไร
มามา
อ๋อ
พี่เขาบอกให้เราปิ้งบาร์บีคิวพี่ดูดิ
กดคิวพุทธิฮีบมันบอกว่าให้เราอ่ะเอาผง
นี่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 ผมนี่ผมนี่
ผงอันเนี้ย
ว้าร้อนร้อนร้อน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ
ไอ้
ไอวิน ทีนี้ไฟบาร์บีคิวเสร็จแล้วก็
อะไรนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนใจเย็นก่อนดิก็คือถ่านป้าถ่านถ่านมันคือถ่านมันคือถ่านใส่เข้าไปเลยเออเอาใส่เอาใส่เข้าไปทุกเตาเลยทุกเตาเลยเออเออเว้ยมีอะไรในบ้านวะ
แบ็คจับของจับไงแบ็ค
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านไปหน้าบ้านไปได้
พี่ โอ้นี่เราเราต้องย่าง บี บี คิว แล้วก็มากินกันในบ้านปาร์ตี้ปาร์ตี้เฮ้ยเล่นเกมได้
กูนั่งแล้ว
เล่นเกมเล่นเกมพี่
เดี๋ยวผมปรุงให้พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้
เฮ้ยใครเยี่ยว
ย
โอ้
แบ็คเยี่ยวไอ้สัตว์ไอ้แบ็คเยี่ยวแตกไอ้เชี่ย
ย
โอ้ยเหี้ยเยี่ยว
ไอ้แบ็ค
ไอ้เหี้ยมึงไป
ไอ้ห้อง
แตก
เยี่ยวแตกไอ้สัตว์
เข้าห้องน้ำดิมึงไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
พี่
ไอ้แบ
ห้องน้ำ
มัน
็ค
ห้องน้ำ
บอกว่าต้อง
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
ไปห้องน้ำพี่
ไอ้แบ็คยังมาเยี่ยว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำด้วย
ใส่กู โตโตเป็นควายแล้วยังเยี่ยวใส่กางเกง
เฮ้ยนี่พี่พี่พี่เอาไปย่างได้ตู้เย็นตู้เย็นพี่มีพิซซ่าด้วยว่ะ
คนยังไงวะ
ผมทำเองออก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 
อ่าย่างไปย่างไปพี่ย่างไป
ย้ายเอานี่ออกก่อนเอาพิซซ่าออกก่อน
ไปพิซซ่าออกนะพี่โอเค
เออพิซซ่าออกก่อนพี่จะทำนี้
แต่ผมเทเทเกลือให้ผมเทเกลือใส่ให้ผมปรุงให้ผมปรุงให้ผมปรุง
เอ้ ย
เปิดเตาหน่อยเปิดเตาหน่อย
ให้ผมปรุงให้
ไม่ผมต้องเอาเกลือโรยเว้ย
ผมปรุงผมปรุงผมเป็นคนปรุงให้เอาไปปรุงปรุงปรุง
อ่ะ กูไม่ได้แดกแล้ว
พวกเฮียนี่ทำทำอาหารไม่เป็นไอ้
For start the cooking
สัตว์
you have
เฮ้ยกูเยี่ยวแตกเอ้ยเอ้ยเยี่ยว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 สเปีย
เฮีย
เฮ้ย
เยี่ยวเยี่ยวสเปีย เยี่ยวเยี่ยว
แล้วก็เนี่ยอาหาร
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ย่างขุดเบียร์เลย
เอาเหอดีไงดับไปดิ
เอ้ยเดี๋ยว ทำไมวะเฮ้ยเรา
แดก
เรา
ทำให้เสร็จไปทีละอันนี้มามามาไปคิวมา
เบียร์ด้วย โอ้กูเยี่ยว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 ใส่
อ่า
แม่
เชี่ยกูไม่แดกแล้วคนดึงอ่ะ
เยี่ยวแตก
เฮ้ยทุกคนรวมตัวทุกคนรวมตัวเอาถ่านไป
เอาผมว่านี่ไปผมว่าผมว่าถ่านไป
เอาเอาเอาทีละเตาเอาทีละเตาก่อนดีกว่าเอาทีละเตาก่อน
เอาเตาแรกเตาแรกเลยเตาแรกเลย
เอาเตาแรกก่อน
ตา
พี่วิน
อ่าทีนี้จุดไฟเอาไฟจุดเออจุดจุดเข้าไปเออ
โอเค
เฮ้ยนี่ไ
นะ
สวย
ง เอาอะไรมาไปไปเอามาปิ้งเดี๋ยวไปเอามาปิ้งดิ
เอาให้มา
นี่ไงนี่
ในตู้เย็น
เอา
ไงเนี่ย
อ่ะไป
เฮ้ยเฮียมันมีแมลงหวีด้วยเว้ยเฮ้ย
เอาให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
ตีแมลงหวีช่วยหน่อย
ตีตุด ตีตุด
เออ
โอ้ยไอ้เฮีย
โอ้ย
ตายเลยพี่
กูตายไอ้สัตว์
มันยังไม่สุกอ่ะมัน not not ready อ่ะรอให้มัน ready ก่อน
เออต้อง ready พี่
ready คือสุกแล้ว
เฮ้ยมันทำอย่างนี้หรือเปล่าพี่เนี่ยเนี่ยมันทำอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยจับเอาอะ
ย่างถือเหรอ
ตัว
เออย่างถือแล้วก็พลิกไปพลิกมาเปล่าผมว่าหรือเปล่าวะ
นี่มันพลิกไปพลิกมาเนี่ย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูเป่าให้ปืนปืนปืนทำไม
ยังไม่สุกสักอันเลยว่ะนานแล้วเนี่ย
อ๋อมันคงสุกไม่มึงหรอกยังไม่ปรุงเลยเฮียแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ไก่หรือปูนเออต้องหมักก่อนหรือเปล่า
มันต้องไปปรุง
เออ
เออเอาไปหมักก่อนไหมเออเออเอาไปแล่เอา
ก่อน ไอ้สัส
เอาไปปรุงก่อน
ไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
กินเบียร์กิน
โอเคโอเค
เออ
เบียร์ต่อ
เอาไปปรุงหรือยังเนี่ยปรุงปรุงหรือยังเอาไปปรุงก่อนมาปรุงช่วยกันปะ
โอ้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 กูเยี่ยวแล้วโอ้โอ้โอ้
เออ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้
โอ้โอ้โอ้
ปรุงแล้วก็เอาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เราไปปรุงที่นั่นไหมล่ะโอ้ย
ครัวไม่โคตรสกปรกเลยสัตว์เยี่ยวไปเยี่ยวมาเยี่ยว
อ่าเอ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
อ่าแบ็ค
นี่มีซี่โครงด้วยมีซี่โครงด้วยมีซี่โครงด้วยเอ้ยย่างได้
แบ็ครอรอรอหยิบออกมา
เออ
แล้วเหรอ
ได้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 ครั
ย่างไปแล้วปรุงเสร็จแล้วด้วย
บอะไรจะปรุงเสร็จแล้วมันจะย่างได้
แล้วใคร อะ
เอานี้มาก่อนเดี๋ยวไปปรุงให้เอามา
เชี่ยย่างพิซซ่า
ได้ครับย่างพิซซ่า
สุดจัดย่างพิซซ่า
อ่าอันนี้อันนี้หมัก
ย่างพิซซ่า
พิซซ่า
แล้ว
สุดจัด
ย่างไงที่
เราต้องทำให้ครบเมนูเราต้องทำให้ครบเมนูเดี๋ยวผมเอา
อ่ะกำลังย่างกำลังย่าง
จุดไฟหน่อยดิแบ็ค
วัตถุดิบวัตถุดิบออกมาให้หมดเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมจะเป็นคนจุดไฟให้
แบ็คจุดไฟ
พี่ผมมีเฟรนช์ฟรายด้วยพี่เฟรนช์ฟรายต้องใส่เกลือป่ะใส่เกลือดิวะ
ใส่ใส่
เร็วๆมาช่วยทำอาหาร
ใส่มิ้นท์ไปโอเคเหลือพริกไทย
พริกไทยใส่ไปไม่ต้องใส่นี่
พี่เออพี่ไอ้ทำไมทาง
โอ้ดีดีเจอแล้วเจอแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ทางซ้ายมันมันไปเปอร์เซ็นต์เยอะจังอ่ะมันไม่ใช่ทาง
เออเรียบร้อย
โอเคมาพี่เอาไปละ
ขวาหรอ
ไม่นั่นเลยพี่ก็งงเหมือนกันแบ็คมันคืออะไรเนี่ย
โอเคพี่โอเค
พี่ยังปรุงไม่หมดหรือเปล่า
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่เราหิวแล้วพี่เราหิวแล้วพี่
ไม่ต้องพลิกเปล่าไอ้อันนี้มันต้องมันต้องมันต้องพลิกเปล่าพลิกเองเปล่า
อ๋อเออมันต้องพลิกไอ้
ใช่ใช่มันต้องพลิกมาสุกข้างเดียว
เฮ้ยเอาว่าอาหารแม่งจานด่วนว่ะ
เป็นไฟย่างเหรอ
เฮ้ยใช้ใช้ไฟช่วยได้อยู่ไหมอะ
ตัวนี้ใช้ pepper โอเค
เออไหม้แล้วไหม้แล้วมาข้างหนึ่งไหม้แล้วเนื้อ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 
เป
โอ้ยไก่ไก่
โอเค
แก
ช้ามาก
ไส้กรอก
แกเราเพิ่งพลิกไปพี่
อ๋อเหรอ
ใช่เราเพิ่งพลิกไป
ไก่ช้ามาก
ไม่ไก่ไม่ช้าแบ็คไก่ไก่มันคนละฝั่งไงมันต้องย่างสองฝั่งไง
งั้นก็แปลว่าพิซซ่ามันยังไม่สุกเลยงั้นน่ะไอ้สัตว์
โอ้พี่บินเฮ้ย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 
ใครใส่ซอสวะใครใส่ซอสวะมายอง
ไอวี
เย็น
เฮ้ย
เนส
แม่มายองเนส
มีซอสด้วยมายองเนส
มายองเนสซะด้วย
ยองเนส
เออเติมเติมซอสเข้าไปเติมซอสเข้าไปโอเคส้วย
โอ ยเฮียใครจะแดกวะเนี่ยพลิกพลิกพลิก
<laughs>
โอ้โอ
ย่าหิวปะหิวปะ
โอ้พี่ร้อนร้อนร้อน
้
เฮียกูเอาพวกเฮียที่เข้าบ้านถูกด้วยว่าเฮีย
หายหิวเลยนะไอ้สัตว์
นี่พี่มากินมากินมะเขือเทศเนี่ยมา
เฮียกูหลบแม่ไว้ตรงนี้ดีกว่าแม่กูมาเลยเฮีย
หิวกินเยี่ยวไป
แม่กูด่าแน่เฮีย ดีดีดี
โอ้เราดับทำไมอะพี่เพื่ออะไรอะ
แม่ด่าแล้วไง
อ๋อไม่ด่าแล้วอ๋อ
แม่ด่าแล้ว
เอาแล้วครูมันก็ต้องมาใส่หมวยหมด
เปลี่ยนเตาเรื่อยกูอะ
<laughs> กินกินข้าวกันครับกินข้าวคุณทุกคนทุกคนครับกินข้าวกันครับกินข้าวกันครับ
โอ้ยได้แดกไหมเนี่ย มามามาซี่โครงหมาวินที่มึงถืออยู่นะ
<laughs>
โอ้ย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 ย่าย่า
อย่า มายอง มายองเนสมายองเนส
ย่าย่า ยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่น่า
ย่าสกปรกไอ้
ชีวิต
แดกเลยว่ะไอ้สัตว์พี่เอาทิ้งพี่กินผลไม้พี่กินเนี่ยกินผลไม้
สัส
เออ
อะเชี่ยอาหารที่ทำมาแม่งแดกไม่ได้ไอ้สัตว์เอาละพี่กินอาหารเสร็จแล้วกินผลไม้เสร็จแล้วเราไปไอ้นี่ไปเล่นกิจกรรมกันเลยพี่ปะ
กินไงวะ
สรุปไม่ได้แดกไอ้เป็นไฟไม่แดกโอ้ย ช่วยด้วย
เหี้ยใครก็ได้ช่วยกูทีกูจะออกไปที่นี่เหี้ยช่วยกูที
เออพี่ยา
เอาก็ไปหน้าประตูให้
แม่งข้างบ้านข้างบ้านช่วยกูด้วย มามามาเตะเตะเตะจุดโทษเตะจุดโทษกันมามามาเอาแถวเอาแถวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอเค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 เราแล้วนะ
เอาดิเอาดิเอาดิดิใครจะเตะใครจะเตะไอ้เชี่ยกูตั้งกติกาอย่างงี้ใครเตะใครเตะได้ลูกละห้าร้อย
เฮ้ยเฮ้ยกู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 
มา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 เอาบอล
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้เชี่ย
มาแป๊บเอาบอลมาแป๊บ
แบ็คยิงแบ็คยิงเดี๋ยวพี่บังทางมันให้
ยิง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 
เฮ้ ย เตะดีเตะทิ้งเราจะทำอะไรได้อีกอะกับบ้านหลังนี้มีอะไรให้เราทำกิจกรรมอีกวะ เออพี่เล่นเพลงให้ผมฟังหน่อยดิ ผมจะนั่งฟังเงียบๆ
Happy birthday to you
เฮ้ยไพเราะจริงๆเลยว่ะ
แน่นอน เพลงนี้ขอมอบให้กับโลเกตครับ
ผมซึ้งจริงๆว่ะผมอยู่บอกความรู้สึกกับพี่มานานแล้วว่ะ
แต่งตามเรื่องจริง
มั่ว พี่รำคาญครับพี่พี่รำคาญครับผมจัดการให้
แต่งตอนเนี้ย บาร์บีคิวพาซ่า
เออ
กูเล่นเกมนี้กูง่วงว่ะ
ผมก็ง่วงเหมือนกันพี่ง่วงมากแล้วเนี่ย เออ
โอ้ยบาแล้ว
เชี่ยเกมเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัส แม่งทำให้ทั้งคณะแม่งย้วยไอ้เหี้ยคณะย้วยเหี้ยเออ
เปื่อยแล้วเนี่ย
วาวมึงเอาตังค์กูคืนมาเลย
เออ แม่งคืนตังค์คืนตังค์ไอ้เหี้ยคืนตังค์ไอ้สัตว์ สามสิบเอ็ดบาทกูก็จะคืนไอ้เหี้ย
แปลกแปลกๆละ
ไอ้แบงค์เล็กไอ้เหี้ยเจอกู
เล็ก
ไปงั้นรถดีกว่าวะเฮีย คุณคุณจะออกตอนนี้หรือคุณจะออกตอนไหนครับ
อืม
เชี่ยรีบออกดิรอเหี้ย